แจงภรรยาแจ๊สชวนชื่น เผยอาการป่วยแล้ว บอกถึงขั้นต้องแสกนสมองค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นแจ๊สชวนชื่นได้โพสต์ภาพคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอปลอดภัยนะ ซึ่งแจงปุณณสารนั้นได้เข้าโรงพยาบาล ซึ่งล่าสุดได้ออกมาเผยแล้วล่ะค่ะ ผ่านทางอินสตาแกรมว่าขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะที่ส่งดอกไม้มาให้ เพิ่งได้ออกจากโรงพยาบาลค่ะ ปวดหัวมากจนตาปิดไปข้างหนึ่ง ต้องแสกนสมองเข้าใจแล้วว่าความคิดมีผลกระทบเป็นอย่างมาก ซึ่งต่อไปนี้จะพักสายตาให้มากขึ้นค่ะ เครียดให้น้อยลง ขอบคุณสามีและลูกๆที่อยู่ข้างๆ ไม่เคยห่าง และขอบคุณทุกคำอวยพร ที่ในตอนนี้ลืมตาได้ปกติแล้วค่ะ